กระซิบบอกเล่าขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะมือสองนะคะ ขับขี่วิ่งได้ค่ะทุกท่าน ใช้งานได้สบายนะคะ จะเข้าไร่เข้าสวนก็ใช้ได้ค่ะ รถสภาพยังเดิมๆอยู่นะคะกับ Mitsubishi Strada Cab เครื่อง สองจุดห้า รถยนต์ปี ศูนย์สาม เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ลงแม็กแล้วนะคะ ดอกยางก็ยังดีค่ะ สีเดิมๆ มีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลานะคะ ภาษีขาด สอง ปีค่ะ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดี แอร์เย็นค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ ลักษณะตามรูปเลยนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ต่อรองกันได้ค่ะ สนใจสามารถทักสอบถามคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ เพราะมีเบอร์ติดต่อผู้ขาย ใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้นะคะ ในวันนี้ขอลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ